สวัสดีครับ ในส่วนนี้นะครับจะขอแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะครับ อย่างเช่น เรื่องของพรบ ภาษีกรมธรรม์รูปไฟล์ต่างๆนะครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลรถแล้วนะครับถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลพวกนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ อย่างนี้ผมต้องการไปเพิ่มเกี่ยวกับระบบภาษีรถนะครับ ถ้าเกิด เพิ่งทำการเพิ่มข้อมูลไปใหม่เนี่ยตรงนี้อาจจะไม่มีข้อมูลนะครับท่านสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลโดยการกดปุ่มเพิ่มข้อมูลได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มข้อมูลรถตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเป็นแก้ไขนะครับ ท่านก็สามารถเลือกตัวบริษัทประกันภัยได้ ถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ย มันจะมีปุ่ม ด้านข้างสีฟ้าตรงนี้นะครับ ท่านสามารถเลือก แล้วก็สามารถกดปุ่มเพิ่ม บริษัทประกันภัยต่างๆ ได้นะครับ อย่างนี้ผมสมมติผมขอเพิ่มเป็นประกัน 02 แล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถใส่ที่อยู่เบอร์โทรติดต่อได้นะครับ ก็จะมีรายการเพิ่มขึ้นมา แล้วถ้าเกิดท่านต้องการเลือกก็สามารถเลือก กดที่ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรายการเรื่องของบริษัทประกันภัยขึ้นมานะครับ หรือท่านสามารถเลือกตรงนี้ได้ถ้าเกิดมีรายการอยู่นะครับ ส่วนโบรกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ได้ใช้โบรกเกอร์ก็ขอแนะนำให้ทำการเพิ่มนะครับ รายการที่มันเป็นขีดเปล่าๆมาสักอันหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อ ที่เป็นตัวเลือกนะครับ อย่างกรณีนี้ ไม่ได้ใช้โบรกเกอร์นะครับ ผมก็เลือกรายการที่เป็นขีดไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่วันเริ่มต้น ของตัว ภาษีได้นะครับ วันสิ้นสุดนะครับ แล้วก็เบี้ยประกัน แล้วก็สามารถกดปุ่มบันทึกนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลตรงนี้ จะมีรายการแสดงขึ้นมาตารางนะครับ อันนี้ จบในส่วนของตัวภาษีรถนะครับ ในพรบก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าท่านคลิกมามันก็จะมีการเพิ่มข้อมูลคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ผมขอผ่านตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะการกรอกข้อมูลคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มาในส่วนของกรมธรรม์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ กรอกข้อมูล คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ นี่ผมขอผ่านไปนะครับ ก็กลับไปที่หน้าหลักนะครับของตัวรถ ครับ แล้วก็มาในส่วนรูปนะครับ เราสามารถเพิ่มรูปได้ตามต้องการนะครับ อย่างเช่นว่าผมมีรูปถ่ายของรถนะครับกดปุ่มเพิ่มนะครับ แล้วก็ เลือกรูปที่เรามีอยู่นะครับ อย่างเช่นนี่เป็นรูปด้านหน้านะครับ อาจจะเขียนคำอธิบายรูปไปนิดนึงนะครับ ว่าเป็นด้านหน้า ก็ทำการบันทึก แล้วก็เพิ่มนะครับ ผมเพิ่มสัก 2-3 รูปแล้วกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ทำการเพิ่ม ผมขอไปด้านข้างอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการบันทึก ก็จะมีรูปรถเราก็สามารถคลิก ขยายรูปใหญ่ขึ้นมาดูได้นะครับตรงนี้ หรือสามารถกดปุ่มลบก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ลบนะฮะแล้วก็กดปุ่มกลับไป แล้วก็มาในส่วนของการแนบไฟล์อย่างเช่นเราอาจจะมีไฟล์เอกสารเกี่ยวกับรถนะครับ เช่นอาจจะเป็นทะเบียนรถหรือว่าเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการต่อ ภาษีพรบต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะมากดเพิ่มไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการนะครับ จะเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับนี้ผมสมมติผมแนบไฟล์รถตรงนี้ไปครับ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไปได้นะครับ ของไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ นี่ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัวไฟล์ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองกดที่ปุ่มที่เป็นรูปตานี่นะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลด ตัวไฟล์เนี้ยเข้ามาเก็บไว้ในเครื่องได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ของเครื่องเนี่ยไปเก็บไว้ที่ในระบบแล้ว แล้วเราต้องการดึงไฟล์เข้ามาไว้ เก็บไว้ในเครื่องส่วนตัวเรา เราก็ สามารถที่กดตรงนี้เพื่อที่จะเรียกไฟล์ขึ้นมาได้ หรือจะลบก็ได้นะครับ หรือจะเข้าไป ทำการ ดูเปลี่ยนรายละเอียดชื่อได้ แล้วก็ดาวน์โหลดมาได้นะ ให้ผมขอกลับนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าหลักของตัวรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขอยกยอดนะครับ ส่วนอื่น ตั้งแต่ยางเป็นต้นไปนะครับ เอาไว้ต่อใน วิดีโอถัดไปนะครับ